สวัสดีครับพบกับผม Yong Yo กับช่อง Yong Yo YY นะครับ ก็กลับมา EP ที่ 2 นะครับสำหรับเรื่องเล่าในคุก เรื่องเล่าคนในคุกนะครับ ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ เรื่องเล่าจากในเรือนจำการทำงานของผม ภายในเรือนจำจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ก็ให้สาระความบันเทิงความรู้นะครับ แก่ผู้คนที่อยากทราบการทำงานของผู้คุมนะครับ การปฏิบัติหน้าที่ภายในเรือนจำนะครับนักโทษเขาอยู่กันยังไงนะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟัง <coughs> นะครับ ก็ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Yong Yo YY นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการสร้าง คลิปเรื่องเล่านะครับ คนในคุกนะครับประสบการณ์ต่างๆนะครับ ก็ EP นี้ก็จะมาเล่าจากตอนที่2นะครับจากตอนแรกนะครับ ก็ เพื่อ เรา ฝึกงาน <coughs> นะครับ ภายในเรือนจำตอนนั้นที่ผมเริ่มรับราชการนะครับเริ่มมีการฝึกงานภายในเรือนจำได้พบเห็นอะไรบ้างภายในเรือนจำนะครับ ก็ตื่นเต้นนะครับ ครั้งแรกในการเข้าเรือนจำก็นักโทษเป็นพันๆคนนะครับ เราเป็นเจ้าหน้าที่ อายุน้อยตอนนั้นก็ 20 กว่า นะครับ 23 24 นะครับ ก็ยัง วัยรุ่นอยู่นะครับ นักโทษก็วัยรุ่นผู้คุมก็วัยรุ่นนะครับ ก็เข้าไปแล้วก็ <coughs> เพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์ในการเข้าเรือนจำนะครับเราก็เรียนหนังสือเสร็จทำสอบได้ทำงานนะครับ ก็ได้เห็น ครั้งแรกในคุกนะครับ ก็การใช้ชีวิตของ ผู้ต้องขังนะครับ ว่าเราได้สัมผัสจริงๆ ก็พวกเขาก็เป็นกลุ่มคนที่ น่าสงสารนะครับ ต้องมาติด คุกใน เขาเรียกว่าการกระทำผิดของพวกเขานะครับ มาด้วยกฎหมายนะครับศาลสั่งตัดสินลงโทษให้จำคุก พวกเขาก็ต้องมาถูกลงโทษชดใช้กรรมนะครับ บางคนก็ มาคดียาเสพติดนะครับ คดีฆ่านะครับ คดีปล้นจี้ คดีข่มขืนนะครับ ผิดต่อเพศนะครับ หลากหลายคดีนะครับที่ ได้เห็นแล้วก็ แตกต่างกันไป เพราะแต่ละคนก็มาจากต่างสังคมต่างครอบครัวนะครับ แต่ละคนพื้นฐานทางบ้านไม่เหมือนกันนะครับฐานะการศึกษาไม่เหมือนกันนะครับ จากที่ ผมได้พูดได้คุยนะครับ <coughs> หลายคน ต้องมากระทำผิดด้วยความจำเป็นนะครับ เนื่องจากทางบ้านไม่มี เรียกว่าอะไรไม่มีฐานะนะครับ มีฐานะยากจนนะครับจำเป็นจะต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง จึงต้อง หันเหมาเข้าสู่วงการค้ายาเสพติดนะครับ จากตอนแรกก็เพื่อจะให้ประทังชีวิตนะครับ แค่เลี้ยงครอบครัว จากนั้นก็ถลำลึกไปนะครับ ลึกไปเรื่อยจาก ผู้เสพก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากผู้เสพได้ลองได้เสพแล้วก็มาเป็นผู้ค้านะครับ แล้วก็เริ่มพัฒนาการค้านะครับ เป็นผู้ค้ารายย่อยแล้วก็รายใหญ่ ต่อต่อกันไป <coughs> นะครับ ก็เป็น ส่วนใหญ่ นักโทษที่ติดเนี่ยก็จะเป็นนักโทษคดียาเสพติดนะครับร้อยละ 80-90% ได้เลยนะครับที่เหลือก็จะเป็นคดีต่างๆนะครับคดีเพศคดีปล้นจี้ชิงฆ่าทั่วไปนะครับ เราได้สัมผัสกับพวกเขาแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับบางคนก็ ทำด้วย ความจำเป็นแต่บางคนก็ทำด้วยสันดานนะครับ ก็มันก็มีหลากหลายนะครับได้พูดคุย แล้วก็ได้รู้นะครับชีวิตของนักโทษนะครับนั่นคือครั้งแรกของการทำงานนะครับ ก็ได้สัมผัส เขาเห็นว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ใหม่เขาก็เข้ามาพูดมาคุยหัวหน้ามาจากที่ไหนครับ นะครับในวันที่เราเข้าเวรนะครับ ฝึกทดลองเข้าเวรก็จะมีผู้ต้องขังหลากหลายนะครับ เห็นเราเป็นวัยรุ่นเขาก็มาพูดคุยนะครับนี่เห็นเจ้าหน้าที่ใหม่ ก็เลยพูดคุยกัน ก็แต่ละคนก็เป็นมิตรนะครับ ผู้ต้องขังที่เข้ามาก็ดูเป็นมิตรบางคนถึงจะหน้าตาโหดร้ายสักลายเต็มตัวแต่ก็ เคารพนอบน้อมนะครับ คนไทยดีอย่างนะครับคนไทยเป็นคนที่เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร ให้เกียรติ คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าหรือให้เกียรติคนที่มี ฐานะสูงกว่า <coughs> ให้เกียรติกับ เจ้านายนะครับ เขาก็ให้เกียรติเราในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับถึงแม้ว่าเราจะอายุน้อยกว่าบางคนที่รุ่นพ่อนะครับรุ่นพี่รุ่นพ่อเลย นะครับเขาก็ให้เกียรติเราเรียกหัวหน้าเรียก พี่นะครับแต่ทางใต้ก็จะเรียกว่าหัวหน้านะครับผู้ต้องขังทางใต้จะเรียกว่าหัวหน้า นะครับส่วนผู้ต้องขังทางภาคกลางในพวกกลุ่มวัยหนุ่มก็จะเรียกเจ้าหน้าที่เรา ด้วยความสนิทนะครับได้คำว่าพี่นะครับ หรือซึ่งสมัยก่อนเขาเรียกว่าวัยหนุ่มนะครับคุกวัยหนุ่มต่างๆเขาจะเรียกเจ้าหน้าที่ว่าพี่พี่นะครับแต่ทางใต้นี่เขาเรียกว่าหัวหน้านายหัวนะครับก็ซึ่งเป็นคำเรียกให้เกียรติเจ้าหน้าที่ ผู้คุมนะครับ <coughs> ก็ได้รู้จักกับนักโทษ หลายๆคนนะครับได้รู้ความเป็นมาเป็นไปได้รู้ background ของเขานะครับก็ซึ่งเป็นซึ่งการเรียนรู้นะครับของเจ้าหน้าที่ครูฝึกที่อยากให้เราต้องเรียนรู้สัมผัสกับผู้ต้องขังให้รู้ว่าผู้ต้องขังแต่ละคนเป็นอย่างไรนะครับมีพฤติกรรมมีนิสัยอย่างไรนะครับ ก็สนุกสนานนะครับได้เห็น เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับ ได้รู้ว่า คนทำผิดต้องติดคุกต้องชดใช้กรรมนะครับมันก็เป็นข้อเตือนให้เรานะครับได้ย้ำคิดย้ำทำว่า อย่าทำผิดนะถ้าคุณทำผิดคุณจะต้องเข้ามาถูกลงโทษติดคุกนะครับ ซึ่งมันก็ให้แง่คิดหลายๆอย่างนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็มา เล่าให้ฟัง เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเล่าต่อไปใน EP ที่3นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Yong Yo YY นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปเรื่องเล่าคนในคุกนะครับ ยังไงติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม